โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือนะครับผมเซิร์ฟ Hangar of Life นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน อี พี ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับผมนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดเอ่อ Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟ Hangar ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปสอนโหลดนะครับจะเป็นคลิปต่อไปนะครับผมนะ อ่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสอนโหลดก็จะมาวันไหนเนี่ยก็ติดตามเอาไว้ครับผมและกดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับผมจะมาสอนโหลดนะครับแบบละเอียดเลยนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันต่อนะครับเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ไปอ่านคอมเมนต์ที่ผมทำคลิปไปเนี่ยก็มีคนมาให้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมที่อ่าให้ความร่วมมือในการ <laughs> สอนผมเล่นนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวจะดูคนก่อนว่ามีคนกี่คนนะครับตอนนี้ภายในเซิร์ฟนะทับ ที เอ บี นะครับผมหรืออ่านว่าแท็บนั่นเองนะก็กดไปปุ๊บ ยี่สิบห้าคนนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับในตอนเย็นบางคนยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะตอนนี้มีคนบอกว่าในการเพิ่มเลือดนะครับเราต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับ เออโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนวะเดี๋ยวโรงพยาบาลนี้รู้สึกว่ามันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะ เอ่อบริเวณเนี่ยตรงนี้หรือเปล่าใช่ปะ แถวนี้หรือเปล่าโรงพยาบาลเออผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ท่านผู้ชมลองขับรถไปดูก่อนเนาะผมก็ไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอาจจะใช่แหละนะครับผมจะไปเพิ่มเลือดก่อนนะตอนนี้เลือดผมมีแค่สามสิบห้านะครับก็โดนต่อยสามหมัดน่าจะโอ้โห น่าจะน็อก โอเคนะครับเราก็มาใกล้จะถึงกันแล้วนะครับก็อยู่ด้านนี้แหละนะครับใช่ปะนี่แหละโรงพยาบาลนะผู้ชมก็คือเนี่ยให้เราสังเกตนะมันจะมีเป็น เอ่อ ยังไงสีเขียวอ่ะก็คือแบบเป็นใบไม้อ่ะครับผมนะด้านบนนี้นะครับเห็นไหม ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับไม่ใช่เข้าไปดิ เอ่อมาที่ตรงนี้ได้นะครับ นะซึ่งตอนนี้ปุ่มผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนี่ยดูดิอยู่ดีมันก็เล็กเองอ่ะอืมอ่าอะไรเนี่ย เข้าไปนะครับผมให้กดต่อยนะโอเคกดต่อยไป ก็เข้ามาในโรงพยาบาลนะเดี๋ยวเรามาเพิ่มเลือดกันหน่อย ใช่โรงพยาบาลไหมนี่ อ๋อนี่กินอาหารได้นะครับไปนอนในโรงพยาบาล นอนกันตรงไหนวะท่านผู้ชม มันน่าจะมีเตียงนอนอยู่หรือเปล่า นี่ไงท่านผู้ชมใช่ปะ อ๋อไม่ใช่เตียงนอนนี่หว่า เดินมั่วมากเลยตอนเนี้ย โอ้นี่ไงเตียงนอนใช่ปะทับ ไอ ซี ยู โอเค รักษาตัวท่านผู้ชมเดินหาดูนะ ไอ ซี ยู ท่านผู้ชม ไอ ซี แล้วก็อยู่อย่างนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็ รอ เอช พี ของเราเต็มหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้มันก็ เอ่อรักษาตัวของเรานะครับเสียเงินประมาณ ห้าพัน บาทใช่ปะ เนี่ย ผมมีอยู่ เจ็ดหมื่น ตอนนี้เหลือ หกพันห้าร้อย ละเพิ่มค่อนข้างเร็วอยู่ท่านผู้ชมนี่นะครับ เรียบร้อยท่านผู้ชมเสร็จแล้วเราต้องไปไหนอีกสถานที่ออก ด้านหน้านี้หรือเปล่าใช่ปะ น่าจะเป็นสถานที่ออก ลองดูครับผม ลองต่อยดูปึ๊บอ่ะต่อยไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราเดินเดินกลับทางเดิมดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะหลงนะเออ อ้าว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ดีผมว้าร์ปมาที่ไหนนี่ เอาเฮ้ย ผมว้าร์ปมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ อ้าวแล้วผมกลับยังไงอ่ะต่อยเหรอต้องออกเข้าใหม่ไหมนี่ โอ้โหมาบ้านใครวะเนี่ย เอ้าเลือดเลือดอ้าว <laughs> เลือดผมกลับมาเหลือสามสิบห้าเหมือนเดิมโอเคก็เอาเป็นว่าใครอยากจะเพิ่มเลือดก็ลองไปเพิ่มดูครับที่โรงพยาบาลเนาะสถานที่ก็อย่างที่บอกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเอ่อไปที่วัดเออนะครับเขาบอกว่าไปที่วัดเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไว้ท่านผู้ชม ลองดูครับผมว่าได้ อี เอ็กซ์ พี จริงหรือเปล่าไปสวดมนต์อะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็ทับ จี พี เอส ไปท่านผู้ชม วัดก็จะอยู่ที่สถานที่นะ วัดอ่าเนี่ยดอนขนาดเนี่ยไปเลยครับผม วัดก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรถอีป๊อปคันนี้ก็ได้นะครับ ชิลอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่วัดกันนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเล่นในมือถือนะครับผมไม่มีคอมนะเออผมยังไม่มีคอมเลยนะครับ เล่นในมือถือแล้วก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นนะครับซึ่งการต่อเนี่ยก็ไปดูใน YouTube ได้นะครับ มีคนสอนเยอะแยะนะวิธีการต่อนะต่อ GameSir เอ็กซ์ วัน นะ โอเคนะครับ เลี้ยวมาตรงนี้นะครับ นี่เหรอวัด โอเค เอส เค เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมนี่วัดว่ะ ผมขับรถมาในวัดนี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับเดี๋ยวต้องจอดรถไว้ข้างนอกนะครับผมนะ อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับจอดจอดจอดรถเอาไว้นะครับ เราต้องแบบยังไง ต้องรู้หน้าที่นะครับผมนะนี่ครับผมก็จะเป็นวัดนะครับเฮ้ยสวยงามเลยท่านผู้ชมนะ เออมันเหมือนคล้ายๆแบบ วัดของคนจีนแต่เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อะเออ ก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชม แต่ก็คล้ายๆของคนไทยอยู่นะครับดูไทยๆดีนะครับ มันดูไทยผสมจีนอะ สรุปคืออะไรวะ โอเคนะครับก็มาตรงนี้นะครับส่วนมนต์ไหว้พระก็คือกดตัว N นะครับโอเค กดตัว N ปุ๊บ สวดมนต์ไหว้พระนะครับผมกดโอเคไป โอเคแล้วก็กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปนะครับผม ท่องบทโอ้โหนะโมสามจบก็มานะครับสุดยอดนะครับขึ้นว่าผมพังตู้บริจาค ได้เงินผิดกฎหมายสองหมื่นกว่า อ้าว <laughs> ทำไมกูเลวจังวะท่านผู้ชม ผมไปพังตู้บริจาคทำไมอ่ะ <laughs> อยู่ดีๆผมก็ไปพังตู้บริจาคเขาเฉยไปท่านผู้ชมนะได้ได้ได้เงินมาสองหมื่นกว่าเป็นเงินแดงนะครับเห็นเขาบอกว่ามันอาจจะมีโอกาสนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวรถหายนะครับต้องขึ้นรถเร็วๆหน่อยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยไปทำงานสักหนึ่งงานแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มาแบบเรียกน้ำย่อยนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอ่อทำการทำงานสักหนึ่งงานนะครับผมในหนึ่งคลิปก็เดี๋ยวจะเลือกงานนะครับผมแอดมินบอกว่าลองไปขับรถเกี่ยวข้าวดูนะครับผมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเลเวลหนึ่งน่าจะทำได้อยู่นะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับที่กดให้นะฮะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงกันแล้วครับผมนะสำหรับที่ฟาร์มนะครับผม ก็เราจะมาขับรถเกี่ยวข้าวกันนะครับท่านผู้ชม มาครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม ตรงนี้เหรอ โอเค มันจะมีผู้ดูแลฟาร์มอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมก็กดตัว N เพื่อรับ quest เหรอ แล้วเราไม่ไม่อันนี้ก่อนเหรอวะ เราไม่สมัครงานก่อนเหรอ รับ quest เลยเหรอ ใช่เหรอ ลองดูนะ เนี่ยรับ quest ได้เลยนะ ปึ๊บ ก็เกี่ยวข้าวนำไปส่งหกรอบ โอเคท่านผู้ชม ขึ้นได้เลยเหรอ มันต้องสมัครก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ ว่าได้หรือเปล่า ปึ๊บ อ๋อ ขับได้เลยท่านผู้ชม ใช่เหรอ ไม่ใช่ หรือว่าใช่ ลองดูครับผม ไม่แน่ใจนะครับ ขับชนไปเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ย ได้ท่านผู้ชมนะ โอเค เราต้องทำหกรอบก็คือเนี่ย มันจะมีต้นข้าวอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมเห็นไหม มันขึ้นมาว่าคุณเก็บเกี่ยวข้าวเท่าไหร่แล้ว เนี่ย ตอนนี้เก็บได้สิบห้าแล้ว ปึ๊บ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  เอ้ยไม่สิบห้าดิ ได้หกแล้ว นี่นี่นี่เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยขับเหยียบต้นหญ้าเนี่ยนะครับ สูงๆเนี่ย โห หญ้าอะไรเนี่ยมัน โอ้โห ท่วมรถเลยนะ แหม หญ้าเขาใส่ปุ๋ยอะไรวะเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ อ่ะ ให้ครบสิบห้าก่อน โอเค ครบสิบห้าเรียบร้อยแล้วก็เอาไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องขับไปดูก่อนนะ มันน่าจะมีบอกอยู่นะครับ นี่ก็ขับมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ ปึ๊บ อ่า นี่ เฮ้ย ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เลยนะผู้ชม เฮ้ย เนี่ยครับ ได้ทิปด้วยนะครับผม สองร้อยห้าสิบบาท เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมนะครับ ขับชนฟางแตกกระจายเลยโอเคนะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องขับประมาณหกรอบนะครับ ซึ่งเราจะได้ quest ด้วยนะครับ เฮ้ย มันทำง่ายท่านผู้ชม งานนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะ ง่ายกว่า อันนี้เลยนะ ได้ อี เอ็กซ์ พี ง่ายกว่า เอ่อ อะไรอะ เก็บหอยนะครับ แต่ว่าเก็บหอยนี่มันไปทำน้ำยา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำยาเนี่ย เมื่อกดใช้ไปเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่นะครับ น้ำยา บางทีกดใช้น้ำยาปุ๊บได้ อี เอ็กซ์ พี เป็นสิบเลย อาจจะ อาจจะเป็นไปได้นะ โอเค นะครับ นี่ได้ครบอีกแล้วนะแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมนะขับแป๊บเดียวเองนะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้มันก็ได้ Exp บวกหนึ่งนะครับ ปึ๊บเนี่ยแล้วก็ได้เงินมาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ร้อยสิบ ร้อยห้าสิบนะครับมันก็สุ่มบางรอบเนาะ ก็โอเคเลยนะถือว่างานนี้นี่ก็เป็นงานสำหรับเด็กใหม่อีกหนึ่งงานเลยนะครับที่ ใครที่ไม่เคยทำก็ลองมาหาทำดูนะครับชนไปเลยนะครับ <laughs> ชอบความรุนแรงเหลือเกินโอเคมานะครับเดี๋ยวเราก็จะเกี่ยวให้ได้อ่า เนี่ยเกี่ยวให้ประมาณหกรอบนะครับคือ quest ของเราเนี่ยที่เรารับมาคือเราต้องเก็บเกี่ยวประมาณหกรอบนะครับอันนี้คือรอบที่เท่าไหร่ละรอบที่สามนะครับอันนี้คือรอบที่สามนะเราเอาไป เขาเรียกว่าเอาไปทำอะไรเมื่อกี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเอาไปทำอะไรเมื่อกี้ น่าจะเป็นการเอาข้าวไป แพ็คหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะโอเคประมาณนั้นแหละนะครับก็เนี่ยต้องทำหกรอบนะครับซึ่ง quest มันก็จะสุ่มด้วยนะว่าทำกี่รอบกี่รอบนะแล้วพอเราทำเสร็จเนี่ยเราก็ไปส่ง quest แล้วเราก็จะได้ค่าตอบแทนนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ท่านผู้ชมดูว่าได้ค่าตอบแทนคืออะไรนะครับ โอเคนะครับแต่ผมจะทำให้ครบหกรอบก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมเราเก็บมาแป๊บเดียวเองนะอันนี้ได้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็คือเราจะครบ quest ของเรานะครับ คือบางคนมันอาจจะสุ่มไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะได้อ่าสักสิบอะไรเงี้ยสิบรอบห้ารอบหรือว่าหกรอบอะไรเงี้ยเหมือนผมเนี่ยหกรอบนะครับก็ทำตาม quest ไปนะเวลาทำงานเนี่ยมันจะได้ค่าตอบแทนคูณสองไงท่านผู้ชมคือถ้าทำงานปกติโดยไม่รับ quest เนี่ยมันก็ได้แค่ Exp บวกหนึ่งแล้วก็เนี่ยได้ห้าสิบบาทบางทีก็ได้สองร้อยสิบอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับผมเราก็กดลงรถมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปส่ง quest นะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะได้ อะไรบ้างนะครับจากการส่ง quest นะครับมานะครับผมปึ๊บเสร็จแล้วกดตัว N นะครับแล้วก็กดส่ง quest ไปปึ๊บแล้วก็ได้ Exp บวกหนึ่งด้วยแล้วก็เงินอีก หนึ่งพัน กว่านะครับมันน่าจะสุ่มเนาะสำหรับเงินนะครับแล้วก็เนี่ยเราสามารถรับได้อีกเนาะเนี่ยรับ quest อีกปึ๊บ พอรับต่อเนี่ยมันก็น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยสิบสามรอบเป็นปะเออเราก็ไปทำกันต่อเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ไปทำกันต่อนะครับเนี่ยประมาณนี้นะผู้ชมนะครับสำหรับ งานเกี่ยวข้าวนะครับถือว่าเป็นงานสำหรับเด็กใหม่เลยนะผมว่าใครที่แบบหางานที่ จะทำหา Exp อ่ะเออใครที่แบบอยากเลื่อนเลเวลเนี่ยก็มาทำงานนี้ดูได้ครับผมผมว่ามันก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่น่าทำนะครับแล้วก็ เรื่องการทำน้ำยา Exp เดี๋ยว จะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีคลิปสอนโหลดมานะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งรอคลิปสอนโหลดได้เลยสำหรับใครที่โหลดไม่เป็นนะครับใครที่โหลดเป็นแล้วลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมโอเคเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี ที่สิบเจ็ดนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ